สังเกตที่ไฟนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง นี่ครับ มาดูสาเหตุกันนะครับ สำหรับ รถ Yamaha ttx นะครับ หลายคนก็อาจจะมีอาการคล้ายๆกันนะครับ เดี๋ยวไปดู ต้นเหตุกันนะครับ ว่าเกิดจากอะไร
สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้เจอกันกับช่องสลานุนะครับ คลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาแก้ปัญหารถ Yamaha ttx คันนี้นะครับ เป็นรถของผมเองนะครับ เบื้องต้นสาเหตุที่ เราจะแก้ปัญหานะครับ คือไฟเครื่องยนต์โชว์ เป็นไฟสีส้มค้างเลยนะครับ แล้วก็รถก็บิดไม่ขึ้นนะครับ รถวูบแล้วก็ รถติดนะครับ แต่ว่า อาการจะ กระตุกครับ เร่งไม่ขึ้นนะครับ ไปดูสาเหตุกันเลยครับ ไปดูอาการเบื้องต้นนะครับ
ชมมาดูสาเหตุกันนะครับ สำหรับ รถ Yamaha ttx นะครับ หลายคนก็อาจจะมีอาการคล้ายๆกันนะครับ เดี๋ยวไปดู ต้นเหตุกันนะครับ ว่าเกิดจากอะไร นี่ครับ นี่ก็ปกติอยู่นะครับ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ พอเราเปิดกุญแจในตำแหน่งออนนะครับปึ๊บ นี่ไฟขึ้นโชว์นะครับ นี่แล้วไฟก็จะกระพริบนะครับ เป็นอย่างนี้ปกติเขาจะ กระพริบค้างแล้วก็ดับไปหายไปเลยนะครับ นี่ครับ สังเกตที่ไฟนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง นี่ครับ กระพริบช้าสี่ครั้งนะครับ กระพริบเร็วๆสองครั้งนะครับ พอทีนี้เราก็ไปหาข้อมูลนะครับ ว่าว่าไฟกระพริบแบบนี้เกิดจากอะไรนะครับ จากการที่ผมไปศึกษาหาข้อมูลมาแล้วครับ มันมันเป็นเกี่ยวกับความเร็วนะครับ ทำให้กล่อง เรา รับคำสั่งผิดอะไรประมาณนี้ครับ ผมก็ต้องถามอาจารย์หลายๆท่านนะครับ แต่เบื้องต้นผมคิดว่าน่าจะเป็นที่ สายไมค์ครับ มันเกี่ยวข้องยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ว่าอาการนี้หลายคน อาจจะสงสัยว่าไปเกี่ยวอะไรกับไมค์ครับ เดี๋ยวไปแกะดูนะครับ นี่ครับ เครื่องก็ยังไม่ได้แกะอะไรนะครับ นี่ นี่ครับท่านผู้ชมหลังจากที่แกะแล้วนะครับก็เจอปัญหาเลย คือสายไมล์ขาดนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำการเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ นี่ นี่ครับเขาจะมีตัวนี้อยู่ครับตัวล็อก สายไมล์ดีนะครับที่ ละบ้านอยู่ใกล้ร้านซ่อมนะครับ นี่ซื้อมาเปลี่ยนเองนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ปกติอยู่นะครับ แต่ว่าผมกำลังจะออกไปเทสนะครับ นี่ไฟก็ขึ้นโชว์เหมือนเดิมครับ นี่ เดี๋ยวเราทำให้มันมีการเคลื่อนที่แล้วก็มาดูอีกครั้งนะครับว่าจะเป็นยังไง นี่ครับสตาร์ทรถก็ติดเหมือนเดิม แต่ว่าไฟก็จะค้างเลยนะครับนี่ ลองเคลื่อนที่ดูนะครับดูจะหายหรือเปล่าครับ หายนะครับหายนะครับนี่ นี่ ไฟก็หายแล้วนะครับ ไม่กระพริบแล้วครับ นี่ครับชม ไม่ขึ้นเลยนะครับปกติเลยนะครับ แสดงว่าเป็นที่สายไมล์จริงๆนะครับรหัสนี้ นี่ผู้ชม ขึ้นปกติครับรถก็สตาร์ทเหมือนเดิมนะครับ ปัญหานี้แก้ได้นะครับ คืออาการนี้ต้องสายไมล์อยู่ที่สายไมล์เลยนะครับ
ก็จบไปแล้วนะครับท่านผู้ชมสำหรับ สาเหตุและก็วิธีแก้ปัญหาของผมนะครับ รถที่ผมใช้งานทุกวันนะครับถึงจะเป็นรถเก่าแต่เราดูแลสม่ำเสมอก็สามารถ ทำให้เราขับขี่ปลอดภัยด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆสงสัยอะไรตรงไหนหรือผม พูด ไปไม่ถูกหลักการก็ขอ ขออภัยด้วยนะครับสำหรับถ้าขัดหูขัดตาอาจารย์หลายๆท่านนะครับ ว่าผมก็ไม่ได้เก่งทางด้านนี้นะครับผมก็ ทำเองทุกอย่างนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับช่องสลานุนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวมีไอเดียดีๆจะมาบอกเพื่อนๆอีกนะครับในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ